สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาสามาสวยเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หมานบอนเนาะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ฮานอยฮานอย หนูน้อยเด่นสองกับสาม สองกับสาม มาตามนัดอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า แต่ว่ามันคือเขาจังสี่นะท่านผู้ชม มันเขา แบบนี้ท่านผู้ชมจอบ่แตก เมื่อวานกาชาดเขา หนึ่งสองเขารอบกาชาดหนึ่งสองท่านผู้ชม สองหนึ่งตัวกลับ พิเศษบ่มา ปกติศูนย์เก้า เก้าศูนย์ตัวกลับท่านผู้ชมเจาะบ่แตกจักโต เลขเด่นมาสองกับสาม วี ไอ พี ออกสามเจ็ดท่านผู้ชมเลขในตารางบ่มีเจ็ด เมื่อวานนี้เขาสองรอบสองคูกาชาดหนึ่งสองปกติ ศูนย์เก้า สำหรับท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอแรงสนับสนุนแน่เด้อค่ะเด้อเปิดการมองเห็นให้แอดมินหนูน้อยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไม่เสียตังค์นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อท่านผู้ชมท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ หนูน้อยมี มียา ผลิตภัณฑ์ ยา เป็นยาแคปซูลมา นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องสนใจ สั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อ เป็นยาแก้ปวดตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขาเด้อค่ะเด้อ ยาตัวนี้สกัดจากเถาวัลย์เปรียงเป็นยาสมุนไพร สามัญประจำบ้านเด้อท่านผู้ชมเป็นแคปซูลนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีอาการ ปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขาเส้นเอ็นยืดเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องลองสั่งไปทานเบิ่งเด้อค่ะเด้อ รับประทาน วันละสองครั้งนะคะเช้าแล้วก็เย็น ครั้งละสองแคปซูลก่อนอาหาร กระปุกละสี่ร้อยห้าสิบบาทมีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะรวมค่าส่งห้าร้อยบาทเด้อท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นยาสกัดจากมะระขี้นกนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเบาหวานความดันเบาหวานไขมันเด้อท่านผู้ชมสำหรับยาตัวนี้นะคะ สกัดจากมะระขี้นก ช่วยอาการมึนชา ตามมือตามเท้า ตาผ้ามัวมองไม่ชัด ภาวะก่อนเป็นเบาหวานหรือเป็นเบาหวานมานานหลายปีนะคะ ยาตัวนี้ช่วยได้นะคะ ลดอาการลุกเยี่ยวบ่อยๆ หิวน้ำบ่อยๆ ตอนกลางคืนนะคะ ลดน้ำตาล ลดความดัน ลดไขมัน ฟื้นฟูไตนะคะ ทานคู่กับยาหมอได้เลยนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น รับประทานเช้าเย็นก่อนอาหารครั้งละสองแคปซูลนะคะ กระปุกละสี่ร้อยห้าสิบบาทมีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ หรือว่าท่านใดสั่งสองกระปุกส่งฟรีบ่ท่านผู้ชม แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวหนูหน่อยถาม ถามเจ้าของแบรนด์เบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิขาดทุนบ่ สั่งสองกระปุกเก้าร้อยบาทส่งฟรีได้บ่ท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูหน่อยลองถามเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อแต่ว่าถ้าสั่งหนึ่งกระปุกมีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ กระปุกหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาท บวกค่าส่งห้าสิบบาทสองกระปุกเก้าร้อยบาทส่งฟรีบ่ท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูหน่อยถามเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อว่าส่งฟรีได้ไหมสองกระปุกส่งฟรีได้ไหมเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าสั่งหนึ่งกระปุกมีค่าส่งอยู่แล้วนะคะห้าสิบบาทสองกระปุกสามารถส่งฟรีได้ไหมเดี๋ยวหนูหน่อยถามเพิ่นอีกก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหนูหน่อยเป็นผู้โฆษณาท่านผู้ชมให้เจ้าของแบรนด์เพิ่นเป็นคนส่งอันนี้เพิ่นส่งมาให้หนูหน่อยโฆษณาแล้วก็ทานไปนำเมื่อคืนนี้หนูหน่อยทานหลับดีดีท่านผู้ชมเพิ่นว่าให้ทานสองเม็ดแต่ว่าหนูหน่อยทานหนึ่งเม็ดหนูหน่อยทานกระปุกละหนึ่งเม็ดหลับดีดีท่านผู้ชม แก้ปวดนะคะ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องสายตาด้วยนะคะ ตาผ้ามัว ตามองไม่เห็นหุงกันไหมท่านผู้ชม ลองไปทานดูนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพ บำรุงสายตา จะมีทั้งเป็นยาแคปซูลแล้วก็เป็นกาแฟนะคะ ตอนนี้ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก มีเมิดด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะสั่งสนใจสินค้าตัวไหน โทรมาสั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามด้วยค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางตัวเลขกันเลยนะคะเนาะฮานอยมัดรวมนะคะ ประจำงวดวันที่สิบสี่งวดนี้เลขเด่นจับวิน ศูนย์หนึ่งสาม สี่แปดเก้า ต่อไปนี้ก็สิเห็นแอดมินหนูน้อยโฆษณาขายสินค้าบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ วังหนึ่งหันกลับต่างจังหวัดท่านผู้ชมบ่ได้ขายของเลย เพราะว่าหม่องส่งมันอยู่ไกลหนูน้อยก็เลยบ่ขายท่านผู้ชม บัดนี้กลับกรุงเทพแล้วท่านผู้ชม ลุยเต็มที่สู้เต็มที่นะคะ ท่านใดอยากจะสนับสนุนแอดมินหนูน้อย สั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนอุดหนุนสินค้าทางร้านนำแหน่เด้อค่ะเด้ออย่าซื้อแตะเลขหลายท่านผู้ชม ซื้อสบู่ไปก็ได้ถูซื้อยาไปก็ได้กินซื้อยาสีฟัน ก็ได้ใส่เด้อท่านผู้ชมซื้อเลขเบิดหลายกว่านั้นท่านผู้ชม ถ้าบ่ถูกก็บ่ ได้เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อุดหนุนสินค้าทางร้านหนูน้อย ถูกเลขสุคนหมานปังสุคนนี่ท่านผู้ชม สบู่ ใส่สบู่ร้านหนูน้อยแฮ่งถูกเลขดีเด้อค่ะเด้อสบู่ ยาสีฟันท่านผู้ชม เด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ เว้าหลายใหญ่ไปท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เลยสิรำคาญหนูหน่อย เด่นศูนย์กับหนึ่ง วันพุธนี่ชอบมีศูนย์เนาะท่านผู้ชมฮานอยวิ่งรูดฟันเจาะศูนย์นะคะ สิบห้าคู่วินศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามสี่ สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้าและแปดเก้านะคะ เด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะวิ่งรูดฟันเจาะศูนย์ หกคู่เด่นเน้นเจาะศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปดและสี่เก้านะคะ สองคู่วัดใจ ศูนย์สี่ และศูนย์แปดนะคะ เด่นประจำวัน ที่ทุกท่านรอคอยนะคะเนาะเด่นประจำวันนะคะวันนี้ชนกับในสูตร สี่ แปด สี่แปด สี่กับแปดสองตัวนะคะ สี่กับแปดสองตัวท่านผู้ชม อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเด่นประจำวันชนกับในสูตรสี่กับแปดนะคะ เด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งรูดฟันเจาะศูนย์มีให้เห็นแน่นอนนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดและสี่ เก้านะคะสองคู่วัดใจศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ท่านผู้ชม ต่อมา ชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อสามตัวบ่เข้าท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเด้อ ชุดสามตัวไม่เข้านะคะ เน้นไปสองตัวท่านผู้ชมวันนี้เน้นสี่รอบนะคะกาชาด พิเศษปกติและ วี ไอ พี เน้นไปสี่รอบนะคะเมื่อวานในกาชาดมาแล้วเด้อค่ะเด้อ อาสำหรับท้ายคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมท่านใดจะสั่งของ ก็โทรสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ